มีบางสิ่งที่อยากให้รู้และค้นหาคำตอบในคำถามที่ว่าความสุขที่แท้จริงคือสิ่งใด เราอยากจะรู้กันไหมเรื่องราวที่มีมากมายในความสุขที่หลากหลาย เพียงแค่เราเข้าใจ และนั่นคือสุขแท้จริง ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับวีและพี่นัทในรายการใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
พร้อมสาระเรื่องสุขภาพดีๆ ที่จะทำให้คุณยกมือได้สุดแขนค่ะ
แล้ววันนี้ก็เป็นเทปรายการตอนพิเศษนะครับ เพราะว่าคุณหมอแดงจะมาให้ความรู้วิธีการดูแลสุขภาพกับคุณผู้ชมตลอดหนึ่งชั่วโมงเต็มๆเลยครับ
ค่ะและในวันนี้นะคะ คุณหมอแดงจะมาพูดในหัวข้อสัญญาณอันตรายบอกโรคค่ะ เพราะคุณหมอแดงบอกว่าในทางธรรมชาติบำบัดนั้น ร่างกายของเรามีกลไกที่สามารถที่จะฟ้องหรือว่าเตือนร่างกายของเราได้นะคะ ว่าร่างกายของเราเจ็บปวดที่ส่วนไหนบ้าง เพียงแต่ว่าเราจะต้องเรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจกับสัญญาณเตือนนั้นค่ะ
ครับผมแล้วก็มาค้นหาสาเหตุของโรคต่างๆที่หลายๆคนบอกว่ารักษายังไงก็ไม่หายนะครับแต่คุณหมอแดงบอกไว้ครับว่าถ้าเราเข้าใจถึงสาเหตุที่แท้จริงของโรคแล้วเนี่ยโรคทุกโรคครับย่อมมีวิธีการรักษาแล้วก็มีวิธีการป้องกันอย่างแน่นอนครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ติดตามหาคำตอบได้ในรายการใครไม่ป่วยยกมือขึ้นในวันนี้ค่ะ
ครับผม
และนั่นคือสุขแท้จริง ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
วันนี้นะคะก็เราจะมาคุยกันถึงเรื่องสัญญาณอันตรายบอกโรคนะคะ เอ่อเรามาแนะนำผู้ร่วมดำเนินรายการกับเราก่อนนะคะ
อืม
คุณนัทนะคะเป็นผู้ร่วมดำเนินรายการของเราค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ฮัลโหลอ่าสวัสดีครับผมเป็นลูกชายคุณหมอแดงนะครับผม แล้วก็อาจจะงงว่าเรามาทำอะไรกันวันนี้นะครับคุณพรคุณพรรู้จักทางทีมงานthearokayaได้ยังไงเอ่ย
ค่ะรู้จักค่ะ
ครับผมได้ได้ยังไงครับ
เอ่อ
แนะนำหน่อย
พอดีไม่สบายอะค่ะ
ครับ
แล้วคราวนี้เนี่ยก็มีเพื่อน
ครับ
ชวนไปหาหมอ
ครับ
ก็ไปที่ไปไปพบคุณหมอแดงก็บอกว่าเออที่เนี่ยลองไปนวดฝ่าเท้าดู
อืม อืม
อ่าก็อ่าเราก็เลยลองไปนวดดูปรากฏว่านวดแล้วกลับมาก็ดีขึ้น
ครับผม
ค่ะก็หลังจากนั้นเนี่ยอีกไม่นานเราก็มีเห็นทางคุณหมอแดงออกโทรทัศน์ทางช่อง Nation Channel นะคะ
ครับ
ค่ะ
อืม
เราก็เอ๊ะตอนนั้นจะเป็นรายการเกี่ยวกับ เปิดตัวหนังสือค่ะ
เป็นการ เปิดตัวหนังสือที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
ค่ะ ค่ะค่ะใช่เอ่อเป็นหนังสือ
ครับอืม
รู้สึกจะเป็นเล่มล่าสุดนะคะ ชื่อว่าใครไม่ป่วยยกมือขึ้นนะคะ
อ่าครับอืม
ก็ วันนั้นก็ดูแล้วก็เอ๊ะรู้สึกว่าอันนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับพนักงานนะคะ ก็เลยเรียนเชิญคุณหมอแดงมาเพื่อจะได้ถ่ายทอดความรู้ให้กับพนักงานของเราเหมือนกันนะคะ
อืม ครับ ครับ ครับผมคงก็ต้องขอขอบคุณและการที่ทางบริษัทซิมโฟนี่นะครับให้ความไว้ใจในการมาบรรยายเรื่องสุขภาพที่นี่นะครับผมเอ่อเราเริ่มต้นด้วยเราขอแนะนำตัวเองก่อนแล้วกันนะครับผม แนะนำตัวเอง เอ่อ เรานะครับเปิดคลินิกสุขภาพนะครับเป็นทางธรรมชาติบำบัดมาประมาณ แปด ปีนะครับเป็นทางธรรมชาติบำบัดก็เราจะใช้แพทย์ตะวันออกนะครับหนึ่งก็คือแพทย์จีนนะครับแพทย์ไทยแพทย์อินเดียหรือที่เรียกว่าอายุรเวชนะครับผมหลังจากนั้นประมาณ สี่ ปีที่แล้วนะครับเราเริ่มคิดว่าเราอยากจะออกสื่อนะครับเราเริ่มทำการออกสื่อเช่นออกโทรทัศน์นะครับวิทยุแล้วก็ออกหนังสือ Pocket Book นะครับหลังจากนั้นก็เริ่มมีงานสัมมนาเข้ามาก็คือเอ่อเชิญเราไปบรรยายที่ต่างๆนะครับตามงานสัมมนาที่เป็นสัมมนาสุขภาพทั่วไปนะครับเอ่อเมื่อมีการสัมมนาแล้วเราก็เริ่มรู้จักคนมากขึ้นนะครับเริ่มเห็นปัญหาของปัญหาสุขภาพของคนไทยมากขึ้นนะครับเมื่อต้นมาถึงต้นปี ห้าสอง ที่ผ่านมานะครับเราเลยจัดโครงการขึ้นมานะครับเรียกโครงการนี้ว่าใครไม่ป่วยยกมือขึ้นนะครับ จุดประสงค์ของโครงการนี้ก็คือต้องการให้ คนไทยเนี่ยป่วยน้อยลงนะครับเป็นไปได้หรือเปล่านะครับเรามาดูกันในวันนี้นะฮะ ครับ ทำไมทำไมเราต้องการให้คนไทยป่วยน้อยลงนะครับเรามาดูกันนะฮะ เดี๋ยวพออันนี้คือภาพรวมของปริมาณผู้ป่วยในประเทศนะครับเอ่อเป็นภาพรวมของ โรคทั้งหมดไม่ว่าโรคหัวใจโรคไซนัสโรคปอดโรคมะเร็งนะครับภาพรวมนี้ไม่มีใครปฏิเสธได้ว่าปริมาณคนป่วยในประเทศไทยเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับและปีปีปีหนึ่งเนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะครับ ทำไมเราถามว่าทำไมถึง คนไทยเนี่ยถึงป่วยมากขึ้นทุกปีทุกปีนะครับ ด้วยหนึ่งก็คือเขาเรียกสารพิษแล้วกันสารพิษที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เลยนะครับสารพิษพวกนี้อยู่ที่ไหนบ้างนะครับ หนึ่งง่ายๆคือน้ำสองอาหารนะครับสาม สารพิษในอากาศทั่วไปนะครับไม่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เลยเรามาทำงานทุกวันนะครับเราต้องทานข้าวทานอาหารนะครับแล้วก็เดินบนถนนเดินท้องถนนที่เต็มไปด้วยสารพิษนะครับ สารพิษเช่นคุณพรเคยทานกะหล่ำปีไหมฮะ ก
เคยทานค่ะเคยทาน
เคยทานเคยทานกะหล่ำปีแล้วรู้ไหมฮะว่าทุกชั้นของกะหล่ำปีเนี่ยเต็มไปด้วย ยาฆ่าแมลง
เอ่อพอจะทราบบ้างเหมือนกันค่ะ
พอทราบบ้างแล้วกินไหมฮะทานไหมเอ่ย
ก็ทานค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะเราเรียกไม่ได้นะครับเพราะว่าจะไปสั่งเขาบอกว่าพี่เอาสารพิษเอ้ยพี่เอาสารพิษออกจากกะหล่ำปีหนูให้หน่อยเขาคงไม่ทำให้เพราะว่าเขาก็ล้างง่ายๆนะครับสะดวกสะดวกแล้วก็ผัดให้เรากินนะครับหรือแม้แต่ใบกะเพรา หมู ที่ผัดมาผัดกะเพราให้เราให้เรากินเนี่ยก็เกิดจาก ฮอร์โมนเร่งนะครับทั้งหมดนะครับทั้งหมดเนี่ยทำให้ ปริมาณคนป่วยในประเทศไทยเนี่ย เพิ่มขึ้นทุกปีอย่างที่หยุดไม่ได้นะครับไม่ไม่มีใครปฏิเสธได้นะครับเรามาดูกราฟต่อไปนะครับ เรามาดูว่า บุคลากรทางการแพทย์ในประเทศไทยเนี่ยนะครับ อัตราที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเดี๋ยวผมลบให้ นะครับอัตราที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันไม่ได้สัมพันธ์กันเลยนะครับกับปริมาณคนป่วยในประเทศไทยนะครับแล้ว แล้วมันจะเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะฮะโดยที่เราหาจุดสิ้นสุดไม่ได้เลยนะครับ อันนี้อยู่ที่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับอีกห้าปีถึงสิบปีต่อจากนี้เนี่ยกราฟ กราฟเนี่ยนะครับ จะมีมีระยะห่างมากไปกว่านี้นะครับปริมาณปริมาณผู้ป่วยเนี่ยจะมากขึ้นเรื่อยๆจนถึงจุดสิ้นสุดก็คือ แม็กซิมัมก็คือคนป่วยทั้งประเทศไทยนะครับส่วนปริมาณบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นทีละนิดทีละนิดแบบนี้ฮะค่อยๆเพิ่มทีละนิด นะครับนี่นี่แหละครับคือเป็นเหตุผลที่ว่า เวลาเราไปพบแพทย์พบ ผู้ที่คลินิกหรือที่โรงพยาบาลต่างๆนะครับเราต้องเสียค่าใช้จ่าย เยอะมากนะครับณปัจจุบันนี้เนี่ยคนไทยนะครับไปรักษาที่ โรงพยาบาลรัฐบาลนะครับคุณพรเคยป่วยเป็นหวัดไหมครับ
เคยค่ะ
อ่าเคยนะฮะ เวลาคุณพรเป็นหวัดเนี่ยก็ถ้าสมมติว่ารักษาตัวเองไม่ไหวจริงๆก็ไปที่โรงพยาบาลนะครับ
ใช่ค่ะใช่
ตอนขณะนี้โรงพยาบาลรัฐบาลนะครับรักษาคนป่วยที่เป็นโรคหวัดนะครับทั้งหมด ทั้งสิ้นนะครับการรักษาหวัดครั้งหนึ่งเนี่ยใช้เงินประมาณ สองพัน บาทนะครับมันอาจจะดูน้อยสำหรับใครบางคนนะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเดือนนั้นน่ะเราเป็นหวัดสักสองครั้งนะฮะ ก็เป็น สี่พัน บาทนะครับบางคน สี่พัน บาทเนี่ยสามารถเอาไปเช่าห้องอยู่สามารถเอาไป ใช้ชีวิตได้เลยนะในแต่ละเดือนแต่ละเดือนนะฮะ สี่พัน บาทแค่เป็นหวัดสองครั้งเองนะครับอันนี้คือ โรคที่เบสิกที่สุดในโลกนะครับโรคหวัดนะครับแต่ถ้าเราเป็นมากกว่านั้นแล้วฮะปวดหัวไมเกรนนะครับปวดประจำเดือนเราเสียมากกว่านั้นแน่นอนครับ นะครับมีคนไข้ที่มาที่คลินิกนะครับที่คลินิกของทางของเรานี่แหละนะครับมีอาการปวดไหล่มีการปวดไหล่ธรรมดานะครับต้องไปรักษาที่โรงพยาบาลรัฐโรงพยาบาลหนึ่งนะครับเป็นที่รู้จักกันดีไปรักษาเนี่ยไปถึงเขาก็เอ็กซเรย์นะครับทำ ซี ที สแกนนะครับเรื่องของการการปวดเนี่ยแหละฮะ แค่ทำเอ็กซเรย์และ ซี ที สแกนนะครับใช้เงินไปทั้งหมดประมาณ อ๋อมียาด้วยมียาให้มาด้วยนะครับเป็นยาแก้ปวดธรรมดานี่แหละทั้งหมดใช้เงินไปประมาณ หกพัน บาท หกพัน บาทนะฮะ โดยที่เรายังไม่หายเลยนะเรายังไม่หายจากโรคนี้เลยคืออาการปวดยังเหมือนเดิมเลยนะครับเพียงแต่เรารู้จาก แพทย์มาเท่านั้นเองว่าคุณปวดจริงๆด้วยนะครับด้วยราคา หกพัน บาทนะครับผมว่าเรื่องนี้ไม่เหมาะแล้วไม่เหมาะสำหรับคนไทยนะครับฉะนั้นถ้าเราทิ้งปัญหาไว้แบบนี้ในอนาคตนะครับปัญหาจะเกิดขึ้นแน่นอนนะครับดูกราฟต่อไปนะฮะ ดูเรื่องต่อไปนะครับงั้นมาดูว่าปัญหาปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ ทางรัฐบาลนะครับรัฐบาลเนี่ยแก้ปัญหาให้เราได้ยังไงบ้างเพราะเราแก้ปัญหาเองไม่ได้เราจะไปบอกว่าเอ้ยโรงพยาบาลลดราคาให้เราหน่อยนะครับเขาไม่ลดให้เราแน่นอนนะครับมาดูรัฐบาลแก้ปัญหาให้เรายังไงบ้าง รัฐบาล รีบพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์นะครับแพทย์พยาบาลกระทรวงสาธารณสุขนะครับช่วยการผลิตอสมขึ้นมานะครับแต่ทุกอย่างเนี่ยมันต้องใช้งบประมาณแผ่นดินนะครับแล้วก็ต้องใช้คนเก่งจำนวนมากนะครับ ทำให้ต้นทุนเนี่ยมันสูงมากๆและก็ผลิตได้ช้ามากๆเลยนะครับ อันที่สองนะครับก็คือพูดง่ายคือการพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยในประเทศไทยเนี่ย ไม่ work เลยกันนะครับ